เหี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยิดลูกทำเป็นวิ่งเร็วไอ้สัตว์ ไอ้เตยกระโดดกดกระโดดรัวๆดิกดกระโดดรัวๆดิกดกระโดดรัวๆดิ
เหี้ยกูก็ลวงเนื้อ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
กดกระโดดรัวๆดิมัน
ไอ้เหี้ย
bhop ได้แบบ bhop ดิ bhop กระโดดรัวๆ
โอ้ยบีฮอปไอ้สัส
เฮ้ยเหี้ยเร็วมากอ่ะเฮ้ย
เอ้ย
เออ
เยอะ
เอ้ย
เออ
speed
ไอ้เหี้ยมึงก็อย่าซิ่งเกิน
speed นี่เฮ้ยมันไม่ขึ้นข้างบนมันเดินข้างล่างไอ้ตรงเนี้ยมันเดินข้างล่าง
เอ้ยอุ้ย
เออ
โอ้ยเหี้ยมันจะลงข้างล่างจริงๆด้วย
เฮ้ย
โอ้โหเฮียเลย
ไม่เบรกกูด้วย
กระโดดแบบ
เลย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  เอ้
นี่
เฮ้ย
ยอุ้ย
เออ
เฮ้ยขอบคุณขอบคุณแง่ง
แล้วมึงไม่เกาะขึ้นล่ะไอสัตว์
อะ
ไปอ่ะขึ้นพอขึ้นไปสุดแล้วก็โดดลงใช่เหรอ
ไงเห็น
จะขึ้นมาทำเหี้ย
เออเฮ้ย
จะ
เหี้ยเฮ้ยเสาเล็กๆมันก็จะทำไป
หันกำลังหัน
หันหลังหันหลัง
เออกำลังหัน
อุ้ย
เฮ้ยรีบมึงหันให้ตรงก่อนไหนรีบกระโดดช่วยเลยเสียว เฮ้ยมึงต้องปล่อยให้มันไหลกับอันนั้นด้วย
เออ
เออเออ
เฮ้ย
ไม่จบ
โอ้ยที่นอนไม่หลับ้
โอ ย
ปวดท้องอ่ะจริงกูปวดท้องอ่ะ
มวนกูมวนไปหมดแล้วเนี่ยเฮียเมื่อไหร่จบวะ
เอ้ย
เฮ้ยมึงทำอะไรไอ้เตย
อะไรอ่ะมึง
มึง
มึงทำอะไร
ไปไหนอ่ะ
ทำไมไม่หันไปแล้วมันบอกมันสั้นๆ
ของมึงอ่ะ
ไอสัตว์เอ้ย
มึงทำอะไรของมึงอ่ะไอ้เตย
กูไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยเริ่มไหวแล้ววะ
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้ย
ไอ้สุด
อยู่ดีก็จะใจถึงก็ใจถึงไอ้เหี้ย
เอออยู่ดีก็ใจถึงไอ้เหี้ย
อีกับไอ้เตียงเหี้ยเหี้ยไม่กล้าโดดไอ้สัส
กูไม่ได้ชม
ผมไหลสัส
เฮ้ย
ดึงดึงดึงโอ้ยขอบคุณพระเจ้าไปขึ้นต่อขึ้น
โอ้โห โอ้ย
เฮ้ยดีตกดีนะตกไม่ไกลไอ้เหี้ยตกอยู่ข้างบนข้ามแรงกันไปได้ไหม
ต่อเลย เออกระโดดกระโดดกระโดดข้ามไหม
กูเสียวอ่ะ เออเดินเดินข้างบนไป
เออ
เออ อย่าไปเกาะ เฮ้ยมึงไม่ช้าได้เตย
เฮ้ย อุ้ย
ไอ้เหี้ยก็เห็นอยู่ว่าโดดไม่ถึง
เอ้ย
มาตั้งนานไอ้เหี้ยควยสัตว์ กระโดดไปเลยไอ้เหี้ยไม่ต้องไอ้นี่
ทำไมมึงถึงคิดว่าไอ้แง่งนี้มันปีนได้วะตรงมาครั้งแรก
เฮ้ย อยู่นี่ก็บ้า
โอ้ยยี่คิดจะกระโดดก็กระโดดไอ้เหี้ยอยากขว้างมาม่าใส่มึงว่ะไอ้เหี้ย
อยากกระโดด อยากกระโดดก็กระโดด
ไอ้เหี้ยบอกกระโดดเลย
โอ้ยแรงเกินไปเนี่ยเฮีย
อุ้ย
อ๋อเลี้ยวเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย
เฮ้ย ไอ้
ไปข้างหน้าเลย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 
เหี้ย ไอ้เหี้ย
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
เมื่อกี้โดดไม่ถึงรอบนี้โดดเลย
มันถอยไม่ได้ มันถอยไม่ได้
อย่างน้อย
ทั้งวันเลยไอ้เหี้ยกูนะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไปไกลกว่านี้หน่อยเราเมื่อกี้
ได้ได้ได้ไม่ต้องใจ้เหี้ยมันดูดอยู่
โอ ย
นี่
แล้ว
โค้งไอ้เหี้ยมันโค้งแล้วน่ากลัวไอ้สัส
แหละขวามือนี่แหละ ขวามือเนี่ยแหละไอ้แท่นข้างหน้าเนี่ยที่เฮียเตยอยู่ดีก็พุ่งลงไปอ่ะไอ้สัตว์ เนี่ยขวามือเนี่ย
เฮ้ยมึงเฮ้ยกู
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงเดินหันเป็นไหมว่ามึงแบบหันตัวไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยเมื่อกี้กูลืมกระโดดไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เฮียแลน หันนะ
มึงกระโดดข้ามมาเลย
เห็นว่ามึงเริ่มเก่งแล้ว นี่มาแล้วเป็นไง
เอ
นี่ไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้วขึ้นนี่เลยไม่ต้องมา
อ
มาแล้วเป็นไง
ลุ้นตรงเนี้ย
อันนี้มึง
มึง เอียงตัวก่อน
ยืนไว้ก่อนเดินไปสุดก่อน
เออไปใกล้
เออไปยืนขอบ
หัน
มึงก็หันหน้ามึงหันหน้าไปเออ
เออ
กระโดด
กระโดด
เออแหละเพื่อน
เย้เย
ยอด
เย้
แค่นี้
้
เอา
เฮ้ยเฮ้ยอย่าวิ่งอันนี้ของใหม่แล้วเพื่อนอันนี้ของใหม่แล้วใจเย็น
<chuckles>
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
ไปข้างหน้าไปข้างหน้าเลยอย่าสนใจเชือก
มองตรงๆ ไป
เฮ้ยทำใจนานจัดไอ้เหี้ยข้างมึงไปข้างหน้าไอ้เตยมันจะมีที่ยืนแบบกว้างมาก
สุดเลย เฮีย
จริงมันเป็นสี่เหลี่ยมตรงนั้นอ่ะ
มัน
เออมึงคิดว่ามันก็เหมือนอันใหญ่เฮ้ยโดดแรงจังอะ
ก็ เฮ้ยเหี้ยแล้ว
อันใหญ่เหี้ยเลย ฐานมัน
เกาะ
มันก็
โดดได้
เฮ้ย
มึงโดดซะแรงเลยเหี้ยกูตกใจไปกระโดด
กูคิดว่าคอจะ
เกาะ
เอ้ย
ขาดแล้ว
เฮ้ย
ได้มันล็อก
ถึงมันล็อกกระโถกูดูจนกูไม่ตื่นเต้นแล้วเนี่ยกูรู้เหลี่ยมล็อกแล้วเนี่ย
เนี่ย
ก่อนว่ากูเดินอยู่
หันขวาเฮ้ยมึง
แป๊บนึง
หันเมาส์หันตัวตรงๆไอ้เตย
ก็หันตรงเลยเหี้ยอะไรเหี้ยอย่าโดด
มึงทำอะไร
มึงอย่ากระโดดด้วยเตยมึงอย่ากระโดด
ตรง เฮ้ยขวาหันขวา
เฮ้ยเหี้ยขวานี่มึงทำอะไรของมึงวะมึงชาร์จอะไรของมึงวะ
เออนี่ ไอ้เหี้ยเกือบพุ่งเลยสัส
มึงเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังทำเหี้ยแล้วมึงเบิร์นยางเหรอไอ้สัตว์
ไงวิ่งโดด
อุ้ยมึงจะล็อกแล็กทำไมวะเมื่อกี้
ไม่ติดไอ้เหี้ย เหี้ยติดไอ้สัตว์กระโดดติด
แต่ตรงๆก็ได้เหี้ย
โอ้รถไฟแดงมรณะไอ้
สกวีแบบเสียว
ไฟแดง
เหี้ย
เออเหี้ยน่ากลัวว่ะ
นี่กูมาถูกหรือเปล่า
ขวาเอาขวาเอาขวาถูกถูกถูก
เทนทูภูฏานเนี่ย
อุ้ย
เออนี่ไง
เฮ้ยนี่ไง
ลูกโป่งกู
ลูกโป่งด้วยเนี่ย
ลูกโป่งที่มึงต้องการเนี่ยปู่อัพเนี่ย
เหี้ยทีใหม่เฮ้ยบ้าน
เฮ้ยเบรกก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยว้ไอ้เหี้ยกูเสียว
เย ย เย
เนี่ยปู่อั
ข้างล่าง
้
พ
ไม่มีที่ยืนกระโดดกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นตรงนี้แหละตรงห้องน้ำไม่แหละทางนี้ก็ได้เอามีสองทางมึงจะไปทางไหนอะ
ยเย้ย
ทางนั้นเป็นเตียงมึงต้องเด้งอะทางนั้นไปแล้วเป็นเตียงมึงต้องเด้งแต่ทางขวาที่เดินธรรมดา
สัตว์ถ้าเด้งทีอ่ะถ้าเด้งทีก็ไปอีกโลกหนึ่งอ่ะ
<laughs> ไม่ไปเตียงเหรอ
โหเพลงไอสัตว์เอ้ย
โลกหนึ่งอะไรเป็นโลกเดิมเลยจุด checkpoint
อันนี้
รู้แล้วพวกกูจะเป็นบ้าเพราะเพลงแน่เลยวะไอ้เหี้ย
อันนี้ล็อกกี้ไว้เพลงบิวเกิด
โอ้ย
ลอง ไปกระโดดไปขึ้นหลัง
กูว่ามึงโดดให้ชนเกาะด้วย
เรียบร้อยกระโดดเอาตัวถ่วง
เอียงขวาไปขวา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 
เฮ้ยขวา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 
เฮียมันไปไม่ได้
กระบองเพชรกระบองเพชร
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้ายแล้วต้องซ้ายแล้วต้องซ้ายแล้วกลับแล้ว
โอเค
กลาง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 ซ้ายซ้ายซ้ายหน่อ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 ย
เจอกันพรุ่งนี้นะเจอกันพรุ่งนี้
มันติดแมป
เฮ้ย
รถไฟ
ไอสัตว์
รถไฟเลยไม่น่าถึงวันรถไฟ
เฮียมันติดแมปไอสัตว์เอ้ยกูว่า
ไป
เรโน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 ได้อยู่เรโนเกาะพอดี
โอเค
เฮ้ย
ต้นไม้ต้นไม้พอดี
เด่นโอแดงเหมือนเดิมอ่ะเตย
เออ
ของไม่
ไป
เกาะเลยเออไม่ลงไปหาเตียงแล้ววิ่งกลับขึ้นมาเหมือนเดิม
ดื้อ
พุ่งไปเล็งเตียง
ไอ้เฮี ยโอเคสัตว์ฝันดีวันนี้ไอ้เฮียเอ้ย
เศร้าเลยไอ้เหี้ย
ไปถึง
เนี่ยมันไปไม่ได้นะ
โรงงานเลยเนี่ย
ตก
ที่กูชอบเพลงว่ะ
เฮ้ยได้อยู่นี่ไม้เจอกันเพื่อน
เออได้อยู่ไม่ตกถึงข้างล่างเว้ย
ที่ไหนเนี่ย
เย็นเคท่าสวยด้วยเอาจบแค่ท่านี้เอ้า
สวัสดีครับวันนี้ครับ
ไปครับ เจอปืนเจอปืน
วันนี้ครับเจ้าปืนครับ
เจอ